ที่ปฏิบัติหน้าที่ กับเรามาเป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับจนครบวาระในวันนี้ และจะเดินทางกลับนะครับ ไป รับหน้าที่ใหม่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จต่อไปนะครับ อันนี้ผมพร้อมสนับสนุนกับท่านเอกอัครทูตคนใหม่ เหมือนเดิมนะครับและใกล้ชิด ก็โดยท่านก็ต้องดูแลต่อเนาะว่ามีอะไรต่างๆก็ตามก็ฝากองค์การท่านใหม่ไว้ด้วยนะสานต่อสิ่งที่ทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองคือฝากความนึกถึงถึงท่านฮุนเซนด้วย ก็ได้พบกันในการประชุมที่ต่างประเทศที่ EU ใช่ไหม ที่เบลเยียมนะครั้งที่แล้วนะครับฝากความนึกถึงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไป ตลอดปีใหม่ทั้งครอบครัวด้วยนะ ไม่ต้องแปลใช่ไหมต้องแปลป่ะ
ค่ะ
ต้องแปล
So I wish to thank Ambassador for your excellent role in promoting relations between Thailand and Cambodia since the beginning of your tour of duty in 2019. You have been here for many years, and I wish you every success on your new assignment in Cambodia. So let me take this opportunity to reassure you that I stand ready to support and to collaborate with the new ambassador.
หน้าคุณสบายแล้วเขาเปิดหน้ากากก็รู้แล้ว ไม่ต้องเปิดก็รู้
Thank you, Excellency. Can I get a small please?
Okay, one, two, three. One, two, three.